หลวงพ่อดีเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองฟังกัน เป็นเรื่องราวของหลวงพ่อวัดหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อลือชากันว่าท่านเป็นพระที่มีแต่ความสุขไม่เคยมีความทุกข์ วันหนึ่งโยมมานิมนต์ท่านไปเทศที่บ้านบอกท่านว่าจะมารับแต่เช้าหลวงพ่อก็นั่งรอจนสายโยมก็ไม่มาสักที หลวงพ่อก็ว่า ไม่มาก็ดีเหมือนกันเนาะเราฉันข้าวของเราดีกว่า ฉันข้าวได้ไม่กี่คำโยมก็มารับพอดีกราบกรานขอโทษที่มาช้าเหตุเพราะว่ารถเสีย หลวงพ่อวางช้อน ก็ดีเนาะไปฉันที่งานเนาะ นั่งรถไปได้สักพักเครื่องรถก็ดับอีกคนขับบอกรถเสียครับหลวงพ่อก็ว่า ดีเนาะได้หยุดพักชมวิวเนาะ คนขับซ่อมรถได้สักพักก็ออกปากขอให้หลวงพ่อช่วยเข็นรถ ความจริงหลวงพ่อก็แก่ข้าวก็ฉันได้ไม่กี่คำแต่ท่านก็ยิ้มบอกว่าโอ้ดีเนาะได้ออกกำลังเนาะ แล้วก็ขมีขมันออกแรงช่วยเข็นรถจนวิ่งได้ ไปถึงบ้านงานเวลาเลยเที่ยงหมดเวลาฉันอาหารไปแล้วเป็นอันว่าวันนั้นหลวงพ่ออดข้าวเจ้าภาพก็ร้อนใจ อะไรอะไรก็เลยเวลามานานนิมนต์ท่านขึ้นเทศทันที ดีเนาะมาถึงก็ได้ทำงานเลยเนาะ หลวงพ่อว่าแล้วก็ขึ้นธรรมาสน์เทศจนจบมีคนชงกาแฟถวายแต่เผลอตักเกลือใส่แทนน้ำตาลหลวงพ่อจิบกาแฟไปหนึ่งคำแล้วก็บอกโยมว่าโอ้ดีเนาะดีดีแล้วก็วาง ธรรมเนียมของหลวงพ่อคลังคลังเวลาท่านฉันอะไรลูกศิษย์ก็อยากได้บ้างว่ากันว่าเป็นสิริมงคลดีนักเรียงหน้ากันเป็นแถวลูกศิษย์คนแรกดื่มกาแฟก็พ่นพรวดออกมา เข้มปีเลยหลวงพ่อฉันเข้าไปได้ยังไง ก็ดีเนาะฉันกาแฟหวานๆมานานหลวงพ่อท่านว่า ฉันเข้มๆมั่งก็ดีเหมือนกันไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกลมแรงน้ำท่วมหรือคนด่าหลวงพ่อท่านมองไปในแง่ดีได้หมด มีลูกศิษย์ใกล้ชิดคนหนึ่งไปทำผิดถูกจับไปติดคุกท่านก็ว่า ก็ดีเนาะมันจะได้ศึกษาชีวิต ท่านอาจารย์ประสงค์บอกว่าหลวงพ่อองค์นี้ชื่ออะไรอยู่วัดไหนตัวท่านเคยจดไว้แต่ทำสมุดที่จดหายจำได้เพียงว่าคนอีสานเขาสรรเสริญท่านมาก แม้ท่านจะชื่อจริงอะไรก็คงไม่มีใครจำเพราะต่างก็เรียกท่านว่าหลวงพ่อดีเนาะกันหมดแล้ว เรื่องของหลวงพ่อดีเนาะเป็นเรื่องตัวอย่างในเรื่องหักหอกเป็นดอกไม้ทุกสุขดีเลวล้วนแล้วแต่อยู่ที่วิธีคิดถ้าคิดเป็นบวกเรื่องก็ออกมาเป็นบวก หลวงพ่อดีเนาะแห่งวัดมัชฌิมาวาสอุดรธานีซึ่งมองโลกในแง่ดีไม่เคยจับผิดใครไม่เคยว่าใครเจอปัญหาอะไรอะไรก็พูดว่าดีเนาะ จนกระทั่งได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นพระเทพวิสุทธาจารย์สาธุอุทานธรรมวาทีซึ่งแปลว่าดีเนาะ หลวงพ่อดีเนาะเป็นเกจิอาจารย์มีชื่อของจังหวัดอุดรธานีที่ใครๆก็รู้จักท่านมีลูกศิษย์ลูกหาและเคารพนับถือทั่วประเทศมีเรื่องเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมีและการประพฤติปฏิบัติตนของหลวงพ่อดีเนาะเล่าขานกันมากมายหลายเรื่องเช่นมีผู้เล่าว่า เนื่องจากหลวงพ่อดีเนาะมีผู้เคารพมากมายจึงมีผู้มาถวายจตุปัจจัยข้าวของเครื่องใช้ที่มีค่าแก่ท่านมากมาย ในกุฏิของหลวงพ่อดีเนาะจึงมีข้าวของเงินทองที่เตะตาล่อใจโจรให้อยากลองของมากมายแต่ดูเหมือนว่าหลวงพ่อท่านไม่ค่อยจะสนใจกับวัตถุรอบกายของท่านแต่อย่างใด อยู่มาวันหนึ่งหลวงพ่อดีเนาะก็ถูกขุนโจรใจโหดปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์มากมายถือปืนบุกเข้าไปประชิดตัวหลวงพ่อบนกุฏิพร้อมประกาศก้อง นี่คือการปล้นอย่าได้ขัดขืนนะหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ยิ้มกับโจรด้วยอาการดีและไม่มีอาการสะทกสะท้านท่านกล่าวกับโจรอย่างนิ่มนวลว่า ปล้นก็ดีเนาะ โจรชักแปลกใจในคำพูดและท่าทีของหลวงพ่อโจรพูดว่า ถูกปล้นทำไมว่าดีล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบว่า ทำไมจะไม่ดีล่ะก็ข้าต้องทนทุกข์ทรมานเฝ้าไอ้สมบัติบ้าๆนี่ตั้งนานแล้วเอ็งเอาไปเสียให้หมด ข้าจะได้ไม่ต้องเฝ้ามันอีก เมื่อหลวงพ่อพูดจบเจ้าโจรก็ขู่อีก ไม่ใช่ปล้นอย่างเดียวฉันต้องฆ่าหลวงพ่อด้วยเพื่อปิดปากเจ้าทรัพย์ หลวงพ่อก็ตอบเหมือนเดิม ฆ่าก็ดีเนาะ โจรก็แปลกใจจึงถามว่า ถูกฆ่ามันจะดีได้อย่างไรล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบว่า ฆ่ามันแก่แล้ว ตายเสียก็ดี จะได้ไม่ทุกข์ร้อนอะไร โจรนั้นก็รู้สึกอ่อนใจเลยว่า ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ฆ่าหรอก หลวงพ่อก็พูดเหมือนเคย ไม่ฆ่าก็ดีเนาะ โจรก็ถามอีก ทำไมฆ่าก็ดี ไม่ฆ่าก็ดีอีก หลวงพ่อก็บอกว่า การฆ่ามันเป็นบาป เองจะต้องชดใช้เวรทั้งชาตินี้และชาติหน้า อย่างน้อยตำรวจเขาจะต้องตามจับเองเข้าคุกเข้าตาราง หรือไม่ก็ถูกฆ่าตาย ตายแล้วก็ยังตกนรกอีก โจรก็เลยเปลี่ยนใจ ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ปล้นหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อก็ตอบอีกว่า ไม่ปล้นก็ดีเนาะ มีผู้เล่าต่อมาว่า ในที่สุดเจ้าโจรคนนั้นก็สำนึกบาปเข้ามอบตัวกับตำรวจ เมื่อพ้นโทษออกมาก็ขอให้หลวงพ่อดีเนาะ ท่านบวชให้และบำเพ็ญศีลภาวนาตลอดมา ส่วนหลวงพ่อดีเนาะก็มีคนให้ฉายาท่านว่าหลวงพ่อดีเนาะมาจนถึงทุกวันนี้ ขอน้อมกราบครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณผู้ที่เรียบเรียงบทความนี้ และได้เผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแด่ผู้ฟังทุกท่าน ขอกราบอนุโมทนาสาธุ